เครียดเลยนักหนาลูก
พ่อ
เอ้ยพ่อแม่เรียกช้าๆคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ต่อไปนี้นะผมบอกพ่อกันเลยนะแม่ด้วยทุกคนเลยเรื่องผู้หญิงอะผมพอแล้ว
แหมเรื่องมากจริงๆเลยเนี่ยวันนี้ที่พ่อนัดมาวันนี้พ่ออยากจะหาเมียให้เองเองจะได้สร้างหลักปักฐานสักทีไม่ใช่ใช้ชีวิตเพย์บอยไปไม่ใช่พ่อคนเดียวนะแล้วแม่ มึงนั่นแหละ
ทำไมล่ะคะคุณพี่
ทำไมวันนี้แต่งซะเยอะเลยเธอ
อ้าวเราต้องต้อนรับลูกสะใภ้ไงคะคุณลูกของแม่ไม่ได้นะลูกนะเราเป็นลูกผู้ชายแล้วคิดดูพ่อกับแม่หมายมั่นปั้นมืออยากให้ลูกนะมีพยาธินะ
เฮ้ยทายาทนี่เอามุกอะไรมาเล่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
มีทายาทสืบสกุลนะลูก
ก็ผมก็อยากจะมีเมียแต่ดูพ่อกับแม่ดิเลือกมาแต่ละคนนิ่งๆหมดเลยอ่ะมันดูเรียบๆมันไม่ได้อ่ะ
แต่คนที่พ่อเคยหามาครั้งที่แล้วมาให้ลูกอ่ะลูกก็ดูนิ่งไปนะ
ใครอ่ะ
แจงจิตอ่ะ
ใช่ลูกไม่อือไม่หือเลยอ่ะ
ไม่หือไม่อือ
ตั้งใจหรือเปล่านี่ตั้งใจไม่ตั้งใจ ฮะสาบาน
สาบานตั้งใจพูดเลยแหละ
เห็นเขาแค่มองตามันก็ผวาแล้วอ่ะ น่ะไม่นิ่งเหรอลูก
แต่มันก็ไม่เข้ากับผมว่าผมมันแบดบอยไง
ไม่เข้าเหรอของมึงเล็กก็เปล่าของมึงเล็กก็เปล่า
ใจผมมันเล็กเกินไปไงผู้หญิงใจใหญ่แล้วผมอยู่ผมด้วยไม่ได้หรอก
พุทธิพงศ์
ชื่อนั้นไปแล้วเหรอผมเนี่ย
พี่ฟังน้องแพร่มมาตั้งนานแล้วนะจะเป็นเพย์บอยเหรอวะ
ผมเนี่ยเพย์บอย
สมัยก่อนเนี่ยพี่ไปกันบ้างวะน้องพี่ไปกันบ้างวะน้อง
ฮะอะไรนะ
เพย์บอย
ไม่พาอะไรอ่ะ
พี่ฟืดฟัดนิดหน่อยน้อง สมัยก่อนเองเนี่ย พี่ก็เป็นเพย์บอยน้องเที่ยวเช้ากลับเช้าอ่ะแล้วมันเท่เหรอวะ
ปัจจุบันนี้แหละ
เฮ้ย ปัจจุบันเหรอวะน้อง
พูดออกมาเลยพี่
เลิกแล้วน้อง
ฮะ
พี่เลิกหมดแล้ววะน้องเดินทางสายนี้ดีกว่ารักเดียวใจเดียวแบบพี่อะ เท่กว่านะเว้ย
รู้สึกไงที่พูดอย่างเงี้ย แต่ผมไม่อยากได้อ่ะ
เฮ้ย
ดูก่อนที่ลูกเลือกก่อน
ผมให้โอกาสครั้งสุดท้ายนะถ้าล็อตนี้ไม่ดีผมไม่เอานะ
อุตส่าห์เอามาให้เลือกอย่างเงี้ยมึงจะเอาอย่างพ่อเหรอสมัยก่อนน่ะถือไฟฉายไปกระบอกเดียวอะหาเมียเนี่ยนี่ถึงได้เหี้ยอย่างนี้มาไง
ช่วงนั้นทานหมด
นี่เอามาให้ส่องสว่างสว่างให้เลือกมึงไม่ชอบมึงเอาไม่เอาเทียนเล่มนึงไหมแล้วไปส่องหาไหมเว้น
ไปจัดมาให้ผมรอบนี้ถ้าไม่ดีผมไม่เอาแล้ว
3 คน
แม่การันตีแม่การันตี
คนแรกเป็นยังไงแม่
คนแรกเนี่ยเรียบร้อยอย่าง
มีขันไม่มีน้ำมาเลย
ไม่ใช่ส้วมหาเมียให้ลูก
คนแรกหน้าร้าย แต่ว่านิ่งคนที่สอง
เอ้า ทำไมลูกสะใภ้กูผีผามเข้ามางั้นเนี่ย
มาคนแรกนี่ก็ปากร้ายเลยเนี่ยโอ้โหพี่บอลโอ้โห ท่าทางจะปากร้ายคนนี้
นี่ น่ารักทุกคนล่ะค่ะ <laughs> ลูกสาว
ยืนเลี้ยง สวัสดีลูกสวัสดี
โอ้คนนี้เรียบร้อย
ทางนี้เลยลูก
หนึ่งเขาปุ้น
มาลูก
แต่ละคนเนี่ยนิสัยจะไม่ค่อยเหมือนกันลูกคนแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนเรียบร้อย
คนนี้ แต่หน้าร้าย
แต่หน้าเขาจะร้ายนิดนึงนะแต่คนที่สองน่ะหน้าร้ายแต่ใจดีลูก แต่คนนู้นน่ะน่ารักแต่ปากเก่งนะลูก
เรียกปากร้าย
ปากร้ายลูก
เข้าไปคุยก่อนแล้วกันลูก
ลองดูนะ
คนแรกก่อนเลยแล้วกันลูก
จะสักเท่าไหร่กันเชียว มีอะไรใส่ไม่เต็มที่เพราะฉันมันแบดบอย
คุณเป็นแบดบอย
ปล่อยออกมา
กี่วันแล้วล่ะที่คุณเที่ยวซอกซอกซอกเที่ยวเที่ยวที่นู่นไม่พอ มาที่นี่บ้างต่อวันกี่คน คุณเคยคิดบ้างไหม คุณเคยคิดถึงใจผู้หญิงที่คุณซื้อบ้างไหมฮะ
ลูกคนนี้ฉันน่ะเหรอ
ไอ้สัตว์มึงด่าผิดคน
คุณฉันไม่ได้เอ่ยชื่อฉันกำลังอารพบทค่ะ
อ๋อเดินเล่น acting
อ๋อ โอเคแต่ตอนนี้ผมเองก็วางมือแล้วไง ผมขอรักเดียวใจเดียว
แล้ว top secret ล่ะ
พ่อไล่นางนี่มันออกไปดีกว่าพ่อ
โหนี่คนนี้คนนี้
พูดออกมามีอะไรพูดออกมา
คนอย่างคุณน่ะ ไม่เห็นบิลเงินสดไม่หลั่งน้ำตาเท่าไหร่ล่ะ ที่เมียคุณไม่รู้
ผมไม่เอาอีนี่ไม่เอา เปลี่ยนคนเลยพ่อ
เฮ้ย ลูกฉันไม่เอาแล้วลูกฉันไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วแม่งเปิดมาก็เดือดเลยอะ
ลูก เห็นปะ
แล้วต่อไปมันจะยังไงเนี่ย ผมไม่เอาคุณ
จะทะลุ800,000อีกแล้วเหรอคะ เขาเคยรู้บ้างไหม
ผมให้รถคันนี้คุณมึงขับออกไปไกลๆพวกตีนออกไป
ต้องทำเรื่องก่อนลูก
คนที่สองดีกว่าลูก
หน้าร้าย มันก็ไม่ร้ายเท่าไหร่นี่
ตาจิกลูกตาจิก
อะไรนะ
ตาจิก
ทำอะไรทำอะไร
ตาจิก
กลับได้เลย
เดี๋ยวพี่ยังลูก
ไม่ใช่หรอกไอ้นั่นเขาปูผิดถ้าบอกจิกตาไอ้เหี้ยนี่ก็ทิ่มไปแล้ว มึงห่วงหน้าเหี้ยอะไรทั้งหนาเนี่ย
ทำไมกูสวยกูอ่ะ
ยืนประคองหน้าเหมือนลิงประกิตเลยเวน
คุณพี่อ่ะว่าน้องอีกแก
เร็วๆเดี๋ยวต้องไปปีนมะพร้าวต่อมึง
หน้าอะไรที่แสดงสีหน้ามา
หน้าโหด ตาโต หูตั้ง ปากยืด น้ำลายย้อย แล้วส่งเสียงออกมาว่า
หมานี่
ดุไหมล่ะ
ดุเกินไปนี่พ่อ
ดุไปเหรอ คนนี้น่ารักแต่ปากร้าย ระวังนะลูก
หน้าตาอย่างเธอ ช่วงก็ไม่เท่าไรละมั้ง
อยากลองเลยไหมคะ
อะไรนะ
อยากลองไหมคะ
เจออย่างนี้ใครเขาอดใจไหวล่ะ บ้าหรือเปล่าไม่ใช่พระอิฐพระปูน ฉันมันแบดบอยอะ
แบดบอย
ให้หัวใจว่ะ
แบดบอย บอกก่อนว่าจะให้เอา feel ไหนจะเอาแค่ feel แฟนหรือ feel เมีย
มาหนักๆนี่ feel เมียไปเลย
จัด feel เมียเลยลูก
จัดมา
ใครเขาจะเอามึงอยู่ฮะเวลามึงเมามึงก็ชอบแก้ผ้าเดินออกไปนอกบ้านมึงใช้อะไรคิดเนี่ยกูถามจริงฮะ ผู้ชายอย่างมึงอะต้องเจออย่างกู ไอ้เหี้ย
อุ้ย
แล้วล่าสุดอะไรร้านคุณสีใช่ไหมพัทยาเนี่ยมึงรู้บ้างไหมว่าทีมงานมึงเนี่ยเขาไม่อยากไปกินกับมึงแล้วมึงสังเกตคนรอบข้างบ้างไหมไอ้
เฮียมันรู้เรื่องคุณสีได้ไง
เหลวจัดเลยนะเดี๋ยวนี้ทำงานแล้วเวลามึงมาสายมึงเลิกโทรหาพี่แจงได้แล้วค่ะมึงเลิกอ้างเมียเหอะ
คัดเลยว่ะว่าได้
คัดอะไรมึงฟังค่ะมึงต้องฟังให้จบค่ะไม่ต้องคัดค่ะไม่ต้องมาพูดดีกับกูค่ะ
คัดได้แล้วลูกเสร็จแล้ว
ไม่ค่ะยังไม่เสร็จค่ะชีวิตมึงคิดจะปรับนิสัยบ้างไหมฮะโอ้โห
พี่จะทยอยปรับแล้วกัน
เนี่ยผู้หญิง3คนเนี่ยเขาพ่อแม่อุตส่าห์ให้มึงมาเลือกหนังหน้าอย่างมึงมีให้เลือกก็ดีแค่ไหนแล้ว ฮะพิจารณาตัวเองบ้างนิสัยก็ใช่ว่าจะดีหน้ามึงก็ไม่ดีโอ้โห
หนังหน้าหนังก็ใช่กับตีนนะลูก
อ๋อ
ภาษาเขา
ไม่ต้องมาอำหาอะไรวะมึงฟังแล้วมึงเข้าสมองมึงบ้างไหมกูถามจริงยังไง
คัดเลยพี่ต้อย
ไม่ต้องคัดค่ะมึง หยุดมึงหยุดเลย มึงทำอะไรมึงนึกถึงพี่แจงบ้างไหมเนี่ยฮะกูถามจริง
แจง
มึงไม่ต้องอ้างเมียมึงไม่ต้องมาอ้อนวอนเมียมึงเลยฮะเวลาเมาเนี่ยชอบเพ้อชอบโพสคลิปเหี้ยอะไรคนอื่นเขาก็ดูไม่ดีมึงไม่เคยระวังเลย มึงนึกถึงไหมถ้าลูกมึงโตเนี่ยมาย้อนดูคลิปตอนมึงเมามึงคิดไงฮะกูถามจริง มึงเข้าใจคำว่าขยะในกาลเวลาบ้างไหมวะฮะ โอ้โหหรือว่าจะให้กูสอนสื่อโซเชียลเนี่ยฮะ
คัดเลยคัด
คัดอะไรอะกูยังด่าไม่จบไอ้ เนี่ยของแบรนด์เนมกลัวคนเขาไม่รู้หรอกมึงรวยฮะโอ้โหสิ้นเปลืองชิบหายได้ข่าวนี่เดือนนี้นี่เป็นล้านเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ก็พี่
ถ่ายเหี้ยอะไรนั่น
ก็พี่บอกคัดไงครับ
ไม่คัดอะไรทั้งนั้นคัดเหี้ยอะไรไม่ใจเย็นทั้งนั้นค่ะมึงอะต้องฟังกู ฮะไอ้แจ๊ดมึงไปไหน
พี่ไปถ่ายเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุด
คนรอบข้างเขามองมึงยังไงมึงรู้บ้างเปล่า
มันมีอีกตอนหนึ่งนะ
อีกตอนหนึ่งอะไรไม่ต้องมึงฟังกูค่ะ
หนูพอแล้วลูกหนูเล่นดีมากเลยค่ะ
ดีอะไรล่ะอีแม่มึงอะออกไปค่ะอีแก่
อ้าว
เก็บปากมึงไว้ดีๆเหอะกินยาเหอะมึงอะ ไอ้แจ๊ดมึงยังไงมึงสำนึกบ้างไหมเนี่ยที่กูพูดเนี่ยมึงสำนึกหรือยังกูถามจริง
สำนึกแล้ว
ฮะ
ไอพี่ว่าแหละพอแล้วนะมั้ง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ